มาดามไหม จีรนันท์ จัดให้ ที่สุดแห่งการช้อป GOOD FOOD GOOD MOOD ที่เซ็นทรัลพระราม 9 ชั้น B ลาน AIIZ จุดรวมที่ยิ่งใหญ่ของนักช้อปปิ้ง กับงานใหญ่ Good Food Good Mood เซ็นทรัลพระราม 9 ชั้น B ลาน AIIZ ช้อปสนุกสุดเพลินกับบูธอาหารแสนแซ่บ แถมยังมีบูธสินค้าแฟชั่นทั่วไปอีกเพียบ โดยมีดาราร่วมออกบูธ อาทิ จุ๊บแจง วิมลพรรณ กับร้านลูกชิ้นปิ้งสูตรเด็ด หลิน นุสรา กับบูธความสวยความงาม โต๋นแตร์ ทินกร เจ้าพ่อหมี่ขยุ้มน้ำพริกน้ำย้อยสูตรเด็ดโดยเฉพาะ และทางด้านแอมพีรวัตรก็ยกเมนูเพื่อสุขภาพมาเอาใจสาวๆแบบเต็มพิกัด ใครอดใจไม่ไหวต้องรีบไปพิสูจน์ความอร่อย ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 16 เมษายน 2568 ที่เซ็นทรัลพระราม 9 ชั้น B ลาน AIIZ
ขายของสิคะ
ขายอะไรคะ
มาขายค่ะวันนี้มาขายลูกชิ้นค่ะก็มาเอาใจนะคะคนย่านพระรามเก้าค่ะจะบอกว่ามีของอร่อยเยอะเลยนะคะนอกจากร้านจุ๊บนะคะแม่จวงยกนิ้วแล้วยังมีลูกชิ้นค่ะแล้วก็มียำลูกชิ้นที่แซ่บค่ะส่วนน้องแอมเป็นการเปิดตัวครั้งแรกกับการออกบูธขายของยังไงคะ
ครับผม ครับ ใช่ครับผมก็ตื่นเต้นนะฮะไม่ได้มานะพอดีแบบได้อาศัยบารมีพี่ๆมา
ค่ะ เออใช
แล้ววันนี้เราก็เลยเอาของดีมาให้ชาวพระรามเก้าได้ทานกันนะครับก็ผมก็ทำเป็นขนมปังคลีนทำจาก
่ อ่า
ถั่วขาวครับผมคนแพ้แป้งแพ้กลูเตนก็ทานได้แล้วก็มีน้ำขิงช็อต
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะน้ำขิงช็อตบอกเลยอร่อยมากค่ะแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยเพราะว่าทานแล้วพี่หลินค่ะ
ทุกคนนะออกอาหารกันหมด เราก็ต้องหาอะไรที่แปลกๆแปลกไหมออก
เอ อ
ขายครีมขายความงาม
อา
ขายความสวย
ขายความสวยค่ะ
ใช่ค่ะความสวยเพราะเราสวยอยู่แล้วอืม
ถูกค่ะเราจะได้สวยๆขึ้นไปเรามาแจกความสวยให้กับคนแถวพระรามเก้าก็
ค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะหลินก็มีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเหมือนแบบครีมเซรั่มกันแดดนะคะภายใต้แบรนด์เอลินค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนของผมนะครับหลักๆอะที่บ้านผมทำเป็นโรงงานผลิตน้ำพริกอยู่แล้วครับแต่ว่าผมก็มาต่อยอดเป็นน้ำพริกน้ำย้อยแล้วก็เป็นหมี่ขยุ่มคือส่วนใหญ่คนกรุงเทพจะรู้จักแต่หมี่คลุกหมี่ไก่ฉีก
อืม
อืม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 
ที่เราเคยเห็นแต่ของผมอะผมการันตีเลยว่าไม่มีเหมือนใคร
ค่ะ
ถ้าอยากทานมาที่นี่ที่พระรามเก้าครับผม
อืม
ใช่ค่ะ
คือต้องบอกว่าหมี่ของคุณเนี่ยอร่อยขนาดคือผมต้องกินทุกวัน
ครับ
ใช่
โอ้โฮขอบคุณมากครับ
อร่อยจริง
ค่ะ
พี่แอมครับ
อร่อยจริงนะฮะแล้ว
ใช่
ครับ
ก็เป็นเจ้าดังใน TikTok เป็นเจ้าแรกด้วยคนเนี้ย
โอ้โฮขอบคุณครับ
ใช่ค่ะ
เออ
อา
ค่ะ
คุณแม่ขา
พี่ใหม่นะคะขออนุญาตฝากงานGood Food Good Mode นะคะวันที่ 17 นะคะ ถึง 16 เมษายนนะคะ ระยะเวลาการ เปิดตลาดก็ 1 เดือนเต็มๆ อยากเชิญชวนชาวพระราม 9 มาเที่ยวกันนะคะ ในตลาดมีร้านอาหารมากมาย มีร้านคั่วเป็ดนะคะ มีร้านข้าวแกงตรัง
ครับ
มีร้านครัวภูเก็ต มีร้านทอดแหลก เยอะแยะมากมายค่ะ เชิญชวนนะคะ ตอนนี้นะคะเรามีอยู่ที่หน้าแพลตินัมนะคะ ซึ่งเป็นตลาด ย่านประตูน้ำจะเป็นลูกค้าชาวต่างชาตินะคะ แล้วก็จะมีที่เดอะมาร์เก็ตแบงคอกนะคะ จากนี้เราก็จะไปที่เอสพลานาดรัชดา แล้วก็จะมีเวสเกตเซ็นทรัลเวสเกตติดตามMAI นะคะ ได้ทางช่องทาง MAI Organizer ค่ะ
เบต้านิวครบสดทุกข่าว